ตื่นเต้นมากๆนะคะ คัลแลนนะคะส่ง Hateberry Scent นะคะนี่น่าจะเป็นกลิ่นเชอร์รี่ใช่ปะนี่เชอร์รี่ปะ
เชอรี่เชอรี่
กลิ่นเชอร์รี่มาให้นะคะจริงๆแอบเปิดดูไปแล้วแต่จะเปิดทุกคนดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะอันนี้เป็นการ์ดแบบตั้งนะคะอันนี้เป็นน่าจะเป็น เมลอน นี่เปิดเข้ามาในกล่องก็จะมีนี่ผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอ แล้วก็มีก้านนะคะ แล้วก็นี่ เดี๋ยวพี่จูดี้จะแกะให้ดู แอบแกะแล้วเมื่อกี้ นี่นะคะ
อืม
นี่ หอมไหมเธอ
อืม
หอมไหม
หอมมาก อุ้ยกลิ่นหอมจริง
จริง มันนะ นี่ให้ดู นี่ถ้าห้องเล็กๆอย่างเงี้ยก็ใช้2-3ก้านพอ นี่ แล้วห้องใหญ่ๆหน่อยก็แบบว่าใช้6ก้านไปเลยนะคะเป็นไงเธอ กลิ่นหอมไหม
หอมมาก
ฉันตั้งไว้ที่ห้องอันนี้เป็นกลิ่นเชอร์รี่มี2กลิ่นแล้วก็มีอีกกลิ่นเมลอนใช่ปะเมลอนเมลอนปะสีเขียวเมลอน
ใช่ใช่
นั่นแหละค่ะก็ น่าจะเห็นพร้อมกันวันที่18มีนาคมนะคะแต่อันนี้คัลแลนส่งมาให้ก่อน หอมมากดูดิ ตั้งเลย หอมจริงอ๋อ